ทำบุญทำทานให้กับคนยากคนจนหน่อยนะคะ
ขอทานได้เงินเยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย ฉันขอนะจ๊ะป้า
เฮ้ยหนู เอาเงินของป้ามานะ อันนี้มันเป็นเงินค่ารักษาพยาบาลของลูกป้านะ ขอร้องเถอะคืนเงินป้ามาเดี๋ยวนี้นะ
นี่พวกคุณทำอะไรครับ คืนเงินให้ป้าเขาเดี๋ยวนี้นะครับ
แล้วนายมายุ่งอะไรด้วย
ก็คุณเอาเงินป้าขอทานไปอ่ะ คนดีๆที่ไหนเขาเอาเงินคนที่ลำบากกว่าตัวเองไปล่ะครับ
แต่ว่าป้าขอทานมาเนี่ย มันก็เงินคนอื่นเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
นี่คุณ ถ้าคุณไม่ให้เงินป้าเขาคืนไปนะ ผมจะแจ้งตำรวจ
ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริง คิดว่าตัวเองทำตัวเป็นพระเอก แล้วจะมีคนมาชื่นชมหรือไง ฮะ
ไม่เป็นไรนะครับป้า
พ่อหนุ่มขอบใจพ่อหนุ่มมากนะที่มาช่วยป้า
ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
จ้ะ
นี่นะครับ
ขอบใจพ่อหนุ่มมากนะ
นี่ ลูกป้าเหรอครับ
ใช่จ้ะ เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิด รักษาไม่ได้ แถมยังป่วยบ่อยอีกต่างหาก โชคดีนะ ที่ได้พ่อหนุ่มมาช่วยป้า ไม่งั้นไอ้สองคนน่ะ มันเอาเงินค่ารักษาพยาบาลของลูกป้าไปแน่ๆเลยอ่ะ
ป้าครับ ป้าไม่มีญาติเหรอครับ ทำไมป้าถึงได้มาขอทานแบบนี้
ไม่มีหรอกจ้ะ ป้าก็อยู่กันแค่สองคนแค่นี้แหละ ป้าก็ไม่อยากเป็นขอทานนักหรอก แต่ทำไงได้ล่ะชีวิตมันโหดร้ายอ่ะ
ป้าหมายความว่าไงครับ ที่บอกว่าชีวิตมันโหดร้ายอะ
เมื่อก่อนเนี้ยป้าเคยเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่ปีหนึ่ง กินนอนอยู่ที่ร้าน ถึงจะได้ค่าเช่าถูก แต่ทำเลก็ไม่ดี ขายไม่ได้ สุดท้ายก็ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเขา จนเจ้าของร้านเขาไล่ป้าออกมา ป้าถึงได้มาเล่ร่อนแบบนี้แล้วจ้ะ
โอ้ป้า
ป้าขอบใจพ่อหนุ่มมากนะอย่างน้อยโลกนี้ก็ยังมีคนใจดีแบบพ่อหนุ่มอยู่
ป้าครับ พอดีว่ามือถือผมแบตหมดอ่ะ ผมขอป้า10 บาทได้ไหมครับ ผมจะไปหยอดตู้โทรศัพท์อ่ะ ผมไม่มีเงินสด
จ้ะ ได้จ้ะ
ป้าไม่เสียดายหรอครับ ที่ให้เงินผมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพ่อหนุ่มเดือดร้อนจำเป็นต้องใช้พ่อหนุ่มอุตส่าห์ใจดีกับป้า ป้าก็อยากจะใจดีตอบแทนพ่อหนุ่มเหมือนกัน
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะ
ฮัลโหลครับ พอดีว่าผมมีเรื่องให้คุณช่วยอ่ะ
ท่านประธานคะ นี่ค่ะ เงินสด100,000 บาท
ขอบคุณมากนะ
ว่าแต่ท่านประธานให้ดิฉันเตรียมเงินสดทำไมคะ ตั้ง100,000 บาท
เดี๋ยวผมเล่าให้คุณฟังทีหลังนะ
เอา
ผมขอตัวก่อน
ทำบุญทำทานกับคนยากคนจนหน่อยจ้า ทำบุญทำทานกับคนยากคนจนหน่อยจ้า ทำบุญทำทาน
ป้าครับ
โห
เงินนี่ผมให้ป้านะครับ
พ่อหนุ่ม ทำไมเงินมันเยอะอย่างนี้ล่ะ
ป้าครับ ป้าเอาเงินนี่ไปอ่ะ ไปหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เก็บไว้ซื้อเสื้อผ้า ค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาลลูกป้าเถอะนะครับ
พ่อหนุ่มให้ป้าจริงๆเหรอเนี่ย
จริงสิครับ ผมหวังว่าเงินจำนวนนี้ จะทำให้ชีวิตป้ากับลูกเนี่ยดีขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากนะ ทำไมคุณถึงให้เงินป้าเยอะขนาดนี้ล่ะ
ป้าครับ นี่ครับ นามบัตรผม ถ้าป้าได้ที่อยู่ใหม่แล้วอ่ะ ป้าสามารถไปหาผมตามที่อยู่ได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ป้าขอขอบคุณจริงๆเลยค่ะ เบน ขอบคุณพี่เขาสิลูก
สาธุ สาธุ สาธุ
เบน เราจะได้ที่อยู่ใหม่แล้วนะลูก
หนังแล้วเนี่ย
พวกคุณสองคนที่มาสมัครเป็นเชฟที่ห้องอาหารของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนั่งรอสักครู่นะคะ พอดีว่าตอนนี้ห้องอาหารของเรากำลังยุ่งๆอยู่นะคะ
ค่ะ มันจะยุ่งเลยนักหนาวะ ไหนบอกว่าไม่มีเชฟประจำสาขาไง แทนที่จะรีบรับสมัคร
นั่นน่ะสิแก
เฮ้ย นี่นาย
นี่พวกคุณสองคนมาทำอะไรที่นี่ครับ
พวกฉันสองคนต้องถามนายว่านายมาทำอะไรที่นี่ อย่าบอกนะ ว่านายตามมาหาเรื่องพวกฉันอะ
ใครเขาอยากจะหาเรื่องพวกคุณกันล่ะครับสำคัญตัวเองเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าไม่ได้หาเรื่องอะแล้วตามพวกเรามาทำไม
อ้าวท่านประธานมาพอดีเลยค่ะพอดีว่าสองคนนี้มาสมัครตำแหน่งเชฟที่ห้องอาหารของเรานะคะ
ฮะ ท่านประธาน
ใช่ค่ะนี่ค่ะคุณอาร์ตประธานบริษัทเจ้าของห้องอาหารที่นี่ค่ะ
สวยแล้วแก สวัสดีค่ะ ท่านประธาน
พวกคุณสองคนมาสมัครเชฟที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นคุณเลขาครับให้พวกเธอสองคนเนี่ยกลับไปได้เลยครับเพราะว่าผมไม่รับ คุณสมบัติของเธอสองคนไม่ผ่านครับ
อ้าวทำไมล่ะคะท่านประธานท่านประธานยังไม่สัมภาษณ์ทั้งสองคนเลยนะคะ
นั่นสิคะ ท่านประธานไม่ลองให้โอกาสพวกเราดูก่อนเหรอคะ
สำหรับพวกคุณสองคนเนี่ย ไม่จำเป็นหรอกครับ พวกคุณสองคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าทำไมผมถึงไม่รับพวกคุณ ขนาดเงินขอทานน่ะ พวกคุณยังขโมยเลย แล้วแบบนี้ของในร้านผมจะเหลือหรอครับ
นี่พวกคุณสองคนขโมยเงินขอทานจริงๆเหรอคะ
คือว่า
เชิญพวกคุณสองคนออกจากร้านไปเลยค่ะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างพวกคุณ
อะไรวะ ยังไม่ทันได้สมัครเลยก็ตกงานซะแล้วเพราะแกเลยยายบิวไปขโมยเงินขอทานเนี่ย
เอ้า นี่แกอย่ามาว่าฉันนะแล้วทำไมแกไม่ห้ามฉันล่ะฮะ
เอ้าแล้วฉันจะไปรู้เหรอ
เอ้ยแล้วจะไปไหน
เอ้าเขาไม่รับแล้วจะอยู่หาหอกอะไรหรอ
เอ้ย รอก่อนดิ โอ้ย
สวัสดีค่ะได้จองโต๊ะไว้หรือเปล่าคะ
เปล่าเปล่าจ้ะ ป้าไม่ได้จะมากินอาหารหรอกค่ะพอดีมีคนให้ ป้ามาหาที่นี่ค่ะ
นี่มันนามบัตรของท่านประธานนี่คะ
อ้าวป้า ป้ามาแล้วเหรอครับ
พ่อหนุ่ม ให้ป้ามาที่นี่มีอะไรเหรอคะ
อ๋อคือ ผมอุตส่าห์ช่วยป้าไป100,000เนี่ยผมเลยอยากจะให้ป้าตอบแทนอะไรผมหน่อยอะ
ได้ได้จ้ะพ่อหนุ่มจะให้ป้าทำอะไรว่ามาเลยค่ะ
ป้าช่วยทำอาหารให้ผมทานหน่อยสิครับ
ฮะ ทำอาหารเหรอ
ป้าทำอาหารเป็นใช่ไหมครับก็ป้าเคยเปิดร้านอาหารมาก่อนนี่ครับ
เออจ้ะจ้ะ ป้าทำอาหารได้จ้ะ
คุณเลขาครับ ถ้างั้น พาป้าแกไปห้องครัวหน่อยครับ
ได้ค่ะป้าเชิญทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ เออ ป้าไม่รู้ว่าพ่อหนุ่มชอบกินอะไร ป้าก็เลยทำมาให้ตั้งหลายอย่าง แต่ป้าทำสุดฝีมือเลยนะ
ขอบคุณมากครับ ป้าครับ อาหารเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ
ขอบใจมากนะคะ
อาหารอร่อยแบบเนี้ย ป้าสนใจมาเป็นเชฟที่ร้านอาหารผมไหมครับ
พ่อหนุ่มพูดจริงๆเหรอเนี่ย
จริงสิครับ ถ้าป้าสนใจนะครับ ผมจะให้ป้าเซ็นสัญญาเลย และที่สำคัญนะครับ ผมจะให้เงินเดือนป้าทุกเดือนครับ
จริงเหรอจ๊ะ พ่อหนุ่มจะให้ป้าทำงานที่นี่จริงๆเหรอคะ
จริงสิครับ สรุปป้ารับงานไหมครับ
รับสิ ขอบคุณพ่อหนุ่มจริงๆเลย ที่ให้ชีวิตใหม่กับป้า